อันนี้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะกดโพสต์ใน channel เช่นเคย และในวันนี้นะทุกคนเราก็จะพาทุกคนมา รีวิวไมค์หนีบปกเสื้อนะคะทุกคนที่เราใช้ไปนะก็ ใช้ไปประมาณ 3 คลิปแล้วนะคนก็จะมีคลิปรีวิวอุปกรณ์ทำ YouTube ก็ ไปกดที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะทุกคนหรือจะไปหากันเอาเองก็ได้นะเพราะคลิปเราไม่ได้ เยอะขนาดนั้นนะทุกคนแล้วก็จะเป็นคลิปทำพิซซ่าเนาะคลิปทำพิซซ่าแล้วก็คลิป รีวิวขนมญี่ปุ่นนะคะทุกคนนี่เป็นไมค์แบบไม่ใช่ยี่ห้อโบย่า BYM1 นะทุกคน ยี่ห้อนั้นคือแบบดีมากดีแบบมากๆอันนี้ก็เป็นไมค์ปกตินะทุกคนในกล่องมันมีแค่นี้นะทุกคนมีแค่ไมค์นะไม่ได้มีถุงมีอะไรเลย นะคะทุกคนแล้วมันก็ไม่มีฐานด้วยเนาะ ไม่เหมือนไมค์โบย่านะทุกคนก็ ดีไปอีกแบบเนาะ จะไม่ต้องเปลืองฐานนะทุกคนในวันนี้เดี๋ยวเรามาลองทำให้ดูนะคะทุกคน ก็แอปที่เราใช้ก็คือแอปแบบอัดหน้าจอทั่วไปหรือจะอัดเสียงก็ได้นะทุกคนแต่เราเอาอัดหน้าจอเนาะเพราะว่าเราไม่อยากเอาแบบ เป็น เรียกว่ายังไงอะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร ตอนนี้ร้อนมากปิดพัดลมอยู่นะคะทุกคนนี่พัดลมอยู่ตรงนี้เนาะก็ถ้าเกิดเปิดพัดลมโดยที่ไม่มีไมค์หนีบปกเสื้อนี่มันก็จะแบบโอ้โหเสียงดังมากนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามา ลอง เชื่อมต่อกันนะทุกคนอันนี้ก็เป็นโทรศัพท์เราเนาะ รูปอันนี้ ก็เราเอาใส่เป็นรูปช่องเราไปนะทุกคนแล้วก็เอาเป็นแอปอัดหน้าจอหรือจะอัดเสียงก็ได้นะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาเสียบ กัน แล้วก็ หนีบปกเสื้อเอาไว้นะคะทุกคน เขามีฟองน้ำมาให้ด้วยนะทุกคนกันลมได้แบบดีมาก 100% นะทุกคนไม่มีเสียงลมเด็ดขาดถึงแม้ราคามันจะประมาณ300กว่าบาท เดี๋ยวเราค่อยคุยราคาตอนท้ายคลิปนะทุกคนก็ใส่เข้าไป ไม่รู้ว่าไมโบย่ามันจะมาประกอบแบบ ให้เราแบบครบสมบูรณ์เลยหรือเปล่านะ อันนี้เป็นไมค์แบบปกติทั่วไป ทุกคนก่อนที่เราจะใช้นะคะทุกคนก็เราจะนับ1ถึง10ก่อนนะคะทุกคนเพื่อว่าไม่ให้ไมค์มันช็อตเนาะ1 2 3เก็บไมค์แล้วนะนี่เดี๋ยวเราเกาไมค์ให้ดู อาจจะหาโทรศัพท์อีกเครื่องมาแบบว่า อัดเสียงด้วยก็ได้นะคะทุกคนหรือใครจะใช้ Boya BY-M1 น่าจะ ต้องใช้แอปตัวหนึ่งเป็นแอปแบบว่า คาเมล่าอะไรสักอย่างนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวเราเปิดพัดลมด้วยนะคะทุกคนเปิดพัดลมแล้วเห็นไหมเหงื่อหายไปเลย เดี๋ยวกาวไม้ให้ดู อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองแบบว่าถอดเป็นฟองน้ำอ่อนนะทุกคนแล้วก็เอาไมค์จ่อไปที่พัดลมเนาะมาดูกันว่าจะมีเสียงพัดลมหรือเปล่าอันนี้เราใส่ฟองน้ำก่อนนะทุกคนจ่อไปที่พัดลมเนาะ นี่อันนี้จ่อแล้วนะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะเอาฟองน้ำออกกัน เดี๋ยวเราจะเอาฟองน้ำออก ได้ยินไหมทุกคนมันจะเป็นเสียงลมนะก็เราไม่สามารถเช็คเสียงได้ว่ามันดังหรือไม่ดังนะทุกคนเพราะมันเป็นแอปอัดหน้าจอเนาะอัดเกมอัดนู่นอัดนี่นะทุกคนก็ ดูไม่ได้นะทุกคนก็อัดไปนั่นแหละ ก็รีวิวประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูหน้าตากล่องของเขากันดีกว่าเดี๋ยวคลิปอื่นๆเราก็จะมาลองแบบว่าอัดแบบพื้นหลังแบบนี้นะทุกคนก็จะเป็นหน้าต่างประมาณเรานั่งอยู่บนเตียงนะทุกคนแล้วก็นี่หน้าต่างของเรานะแต่เดี๋ยวเราเอามาให้ดูกันดีกว่า นี่ครับทุกคน เราไปซื้อที่ห้างนะไม่ได้ซื้อแบบออนไลน์นะทุกคน นี่ก็เป็นถุงเขียวๆมาให้เลย นี่แล้วก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะทุกคน แป๊บหนึ่งใส่ก่อน อุ้ยกล่องมันยุ่ยเลย นี่เอาทุกคนหน้าตาของน้อนมันเนาะก็เหมือนแบบ Boya BY-M1 หน่อยนะทุกคนตัวนี้290 บาทนะทุกคนตีไป300เลยอะ นี่ทุกคน ดำมากโห โอเคพอได้หน่อยนึง นี่ทุกคน หน้าตามันเป็นแบบนี้นะนี่เดี๋ยวให้ดูราคาเลยดีกว่า กล้องโฟกัสหน่อย290 บาทนะทุกคน ตอนนั้นที่เราไปเห็นไมโบย่า BYM1 นะทุกคนราคา600 กว่าบาท มันทำร้ายจิตใจฉันเหลือเกิน ก็ใครจะไปหาซื้อก็หาซื้อได้นะทุกคนชื่อมันเป็นUNIVUS นะครับทุกคนซึ่งมันอ่านว่าอะไรไม่รู้ไม่เก็ต ก็ไปหาซื้อกันดูได้ อ่ะทุกคนก่อนที่จะไปแล้วเราจะมาลองทำ ASMR เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำมากันคือน้ำเป๊ปซี่นะทุกคนไปเดี๋ยวไปเอาน้ำกัน โอเคทุกคนเราเอาเป็นตัวนี้มาแทนเนาะเป็นหมูกระจกนะคะทุกคนก็ ทำไมไม่เห็นจะส่องได้เลย มุกอะไรวะเนี่ย นี่ครับทุกคนเราไม่ได้เอาน้ำมานะเพราะว่า ขี้เกียจ มาเดี๋ยวเรามาลองกินแบบ ASMR กันเลยดีกว่า คือเรา <laughs> เสียงหาย คือถ้าเกิดกินน้ำอ่ะมันจะไม่ได้ยินเสียงนะทุกคนถ้าเกิดใช้เป็นโทรศัพท์ตัวนี้เนาะถ้าเกิดใช้เป็นโทรศัพท์ที่อัดอยู่แบบ กินน้ำนะทุกคนมันจะได้ยินเสียงน้ำเนาะอันนี้ไม่ได้ยินเสียงน้ำเราก็เลยไม่เอาน้ำมา นี่ทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลอง ชิมกินกันเลยดีกว่า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายอยากให้รีวิวอะไรก็บอก